ส่วนทะเลทำยังไงไปดูกันครับ คนละอย่างกันนะครับ ต้องบอกตรงนี้เลยนะ อันนี้เป็นออส่วนนะครับ ที่แป้งมันจะหนึบๆนะครับ จะเป็นออส่วนหอยก็ได้นะ แล้วแต่เลย อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นทะเล อันนี้ผมเปลี่ยนสูตรใหม่นิดนึงนะครับ ให้ไข่เยอะขึ้นนะครับ ให้แป้งน้อยลงนิดนึง ผมรู้สึกว่าแบบอยากให้ลูกค้าได้ทานแบบตัว เขาเรียกว่าไงอะ ตัวไข่เยอะขึ้นนะครับ เนี่ย แต่แป้งมันก็ไม่ได้เยอะนะ เอ้ย ไม่ได้น้อยนะ แบบไม่ได้ลดต้นทุนหรืออะไรครับ ไข่แพงกว่าแป้ง เอางี้ดีกว่านะครับ ให้แบบเต็มๆเลย ออส่วนของผมจะเหนียวหนึบนะครับ แล้วก็จะมีความแบบกรอบๆ ขอบๆ เล็กน้อยนะครับ นี่ จะอย่างนี้นะ จะไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไง จะไม่ได้หนึบๆ เละๆ เลยนะ ตัวนี้นี่ก็เป็นสูตรแป้งโดยเฉพาะร้านผมเลยนะครับ ใครอยากได้ก็คอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวผมมารอบหน้ามาสอนผสมแป้งออส่วนนะครับ แล้วคราวนี้เราจะให้มันหอมใช่ไหม มากขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็จะใส่ตัวน้ำมันงาครับ เข้าไป เราจะขยี้ก็ได้นะ ใครไม่ชอบเป็นไงก็ขยี้ก็ได้ อย่างนี้ครับ ได้เหมือนกันครับ เรียบร้อยครับ ออส่วน ออส่วนทะเลกระทะร้อนครับผม